Film Channel รายการนี้มีเพื่อคุณที่น่ารักที่วัดวัด Film Channel
สวัสดีผู้ชมที่รักทุกท่านวันนี้รายการ Film Channel ลงพื้นที่ตำบลดอน อำเภอปะนาเระ จังหวัดปัตตานี วันที่ สอง ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เวลาประมาณ สิบจุดสามศูนย์ น พิธีวันศาสตร์ประเพณีดั้งเดิมของชาวภาคใต้ คือพิธีการทำบุญให้กับผู้ที่ล่วงลับไปแล้ว ในความเชื่อว่าวันนี้วิญญาณของผู้ที่ล่วงลับไปแล้ว มาคอยลูกหลานเพื่อจะได้รับอานิสงส์ที่ลูกหลานได้ มาทำบุญวันศาสตร์ หรือเรียกว่าวันชิงเปรต ครั้งนี้เป็นครั้งส่ง เพื่อให้ปู่ย่าตายายได้กลับสู่โลกสวรรค์ของท่านไป ในวันนี้หลังจากลูกหลานได้มาทำบุญอุทิศส่วนกุศลให้แล้ว เป็นความเชื่อมาช้านาน ที่ทำกันเป็นประเพณีในภาคใต้ วันนี้จะนำเสนอที่วัดดอนตะวันออก เรื่องชาวบ้านมาทำบุญตักบาตรพูดคุย พบประสามัคคีกันในกลุ่มญาติพี่น้อง ในกลุ่มเพื่อนร่วมรุ่น เพื่อนบ้าน ได้ถามความสุขความทุกข์กันระหว่างได้พบกันในวันรวมญาติ
อันพระผู้มีพระภาคเจ้าแสดงไว้ดีแล้ว
สิบปีในก็ลบไปบ้านเรา เก็บจัดดับเป้า ลบบ้านเรากันดีว่า
วันนี้เราจะพาไปรู้จักกับวันรับส่งตายาย ประเพณีเก่าแก่ที่สืบทอดมายาวนานในภาคใต้ของไทย ประเพณีนี้จัดขึ้นในเดือนสิบเป็นการทำบุญเพื่ออุทิศส่วนกุศลให้บรรพบุรุษ แสดงถึงความกตัญญูและความผูกพันระหว่างคนรุ่นหลังและผู้ล่วงลับ วันรับตายาย จะจัดขึ้นในวันแรมหนึ่งค่ำเดือนสิบ เป็นวันที่คนใต้มักกลับบ้านเกิดมารวมญาติเพื่อทำบุญ ส่วนวันส่งตายายจะตรงกับวันแรมสิบห้าค่ำเดือนสิบ ซึ่งปีนี้ตรงกับวันที่สองตุลาคม ในวันนี้ชาวบ้านจะจัดเตรียมอาหารและของใช้ต่างๆให้อย่างพิเศษ เพื่อให้ตายายหรือดวงวิญญาณของบรรพบุรุษได้นำกลับไปใช้ หลังจากทำบุญตักบาตรแล้ว ยังมีการวางอาหารบนร้านเปรต เพื่อให้เด็กๆและชาวบ้านแย่งชิงกันตามความเชื่อว่าเปรตจะได้รับอาหารด้วย ขนมประจำเดือนสิบก็มีความสำคัญ เช่น ขนมลา ขนมกรุบ ขนมจู้จุน ซึ่งแต่ละท้องที่จะมีการทำขนมต่างกันไป แต่สิ่งหนึ่งที่ทุกครอบครัวมีเหมือนกันคือความรักและความเคารพต่อบรรพบุรุษ
ตายายไปทุ่งทาลาดเขาจัดงานยิ่งใหญ่ ชาติสุขหัวใจปักใต้บ้านชาติ
ทำบุญส่งตายายสุดท้ายไปชิงเป็ดมันนงเรือเหตุชิงเป็นบ้านเราไปอยู่ที่ไหนไม่สุขใจเท่าบ้านเรามีเล
อาคเตกาเล อิมานิมยังพันเตโอ อิมานิ ภัตตานิ เอกรตังหิตายะทั้งหลายเหล่านี้แก่พระสงฆ์บริวารทั้งหลายเหล่านี้ ของข้าพเจ้าทั้งหลายมีบิดามารดาเป็นต้นและยังยาจามา
หนึ่งปีมีหน ประเพณีคนตาย ศาสตร์เดือนสิบ เมื่อใด ไปไหว้บรรพชน กตัญญูได้พ้น โมเราคนตายว่า ว่า
ชมกันต่อลุ้นกันต่อครับท่านผู้ชมวันนี้เป็นความสนุกสนานของเด็กๆตามประเพณี คือการปีนขึ้นร้านเปรตเพื่อสร้างความรักสามัคคีของกลุ่มเด็กๆ และเป็นกีฬาอย่างหนึ่งโชว์ความแข็งแรงในการปีนเสาที่ลื่นไหลด้วยน้ำมันเครื่องสีดำ เพื่อทำให้ปีนมีความยากยิ่งขึ้นกว่าจะถึงของรางวัลด้านบน เมื่อไปถึงด้านบนแล้ว ผู้ชนะที่ปีนขึ้นก่อนใคร จะโยนข้าวต้ม ขนม และสิ่งของต่างๆ ที่อยู่ด้านบน โยนลงมาให้ทุกคนได้แย่งชิงกัน เพื่อความสนุกสนาน และความมีน้ำใจในการแบ่งปัน ทางรายการเห็นความพยายามของน้องๆ ก็จัดรางวัลให้ ห้าร้อย บาทสำหรับผู้ที่ปีนได้เป็นคนแรก เพื่อเป็นทุนการศึกษาต่อไป
ชื่อโบเต้ครับ
ลูกใคร ลูกใครลูก
ชื่อไม่เจนครับ
ตอนนี้เรียนอยู่ที่ไหน
โรงเรียนดอนนุ้ยครับ เก่งนักมวยครับ
แล้ว วันนี้วันนี้ขึ้น ร้านเปรตได้ดีใจไหม
ดีใจครับ
พูดเลยพูดเลย แรงบ้านเราก็ได้
รู้สึกดีใจครับ
อ่าได้ได้รางวัลจากใครไป
จากลุงอิ๋ว
อ่าโอเคเท่าไหร่ได้เท่าไหร่ดูโชว์หน่อย โชว์หน่อย
เขาไม่กินไฟอ่ะห้าร้อยบาทเลย
อ่านี่จะจะจะไปไปซื้ออะไรเงินห้าร้อยนี่
เอาไปโรงเรียนครับ
โอเคนะโอเคขอบคุณครับ
ครับ
น้องลาน้องบาไข่ปลาน้องดีซ้ำเดือนสิบต้องทำขนมตา
ครับสวัสดีครับ นี่คือวัดดอนกลางตำบลดอนอำเภอปะนาเระจังหวัดปัตตานีครับ ทรงเปรตภาษา บ้านเราก็คือ งานเดือนสิบประเพณีเดือนสิบงานทรงเปรตก็มีที่วัดดอนกลางก็มี การแห่มับมันก็แห่ตัวเปรตอ่าตัวเปรต ประเพณีทำบุญเดือนสิบ ถ้าเป็นภาษานาเรก็คือชิงเปรตนะวันเดือนสิบแล้วก็แห่มีการแห่ขบวน เป็นริ้วขบวนมีแห่กลองยาว กับกับกับชาวบ้านมารวมกัน แห่มา กับเข้าในวัดมาถึงประกอบกับ เสาลานเปรตอ่า ภาษาดอนกับลานเปรตกันมีการทำกัน ที่นี่ก็สวยงามครับวัดดอนกลางสวยงาม ชาวบ้านมาร่วมมากครับหลายร้อยคนกลับมาทุกแห่ง ญาติที่ไปอยู่ต่างจังหวัดแก่ๆปุ่นก็กลับมาภูมิภูมิลำเนานะครับมา ส่งตายายก็เรียกส่งตายาย มาทำบุญกันทำบุญเดือนสิบกับกันเยอะ ครับแห่ตัวเปรตฮะแล้วก็มีการชิงเปรต ทำเสา ทำเสาลานเปรตนี่คือเป็นเสาที่เขาสืบทอดกันมาใช่ เสาไม้เล้าโอนอ่าทำไม้เล้าโอนเล้าแล้วก็ทีนี้ทานน้ำมันเกลือง แล้วก็มีสาร สารกระดังหรือว่าขันกระด้งอ่านะครับเราใช้แบบไฟสารแล้วก็ทีนี้ข้างบนจะมี ของกินของหวานของขาวขนมถ้าเป็นมาเราขนมเจ้าหูข้าวต้มมัดข้าวต้มอะไรต่างๆก็ใส่เข้าไปผลไม้เบียร์ แล้วก็ กับก็มีหลายๆอย่างมีทางอำเภอเขาก็มารวมแต่กว่าเป็นชาวบ้านส่วนมากชาวบ้านก็ร่วมมือกันทีนี้อำเภอเขาก็มารวมด้วยต่างตำบลอบตอะไรเขาก็ ในการสนับสนุนนะครับเป็นประเพณีที่ จะสืบทอดกันต่อๆไป ครับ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 ขอบคุณมากขอบคุณมากครับ
ปีมีหน ประเพณีคนตาย